สนิทจากสมัยเด็กๆมีกี่คน
ที่รักมากก็มีอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอชื่ออะไรครับ
ใช่ เอ่อชื่อสุภกรสอนเป้าฮะชื่ออาร์ต
ครับเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
ก็คือ
รักรักขนาดไหนถามจริง
เออ
แบบเรียกว่าตายแทนกันได้เลย
โอ้โห
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลรักผม
ทำไม
ถ้าเราเป็น
ไหมครับ
อะไรฮะ
รักผมไหมครับถ้ารักผมช่วยตายแทนผมได้ไหมครับ
อืม
นี่เขาสนิทกันขนาดไหนรู้ไหม
ขนาดไหนครับ
ขนาดอาร์ตเล่าให้ฟัง
ว่า
ออฟเนี่ยชอบไปแกล้งอาร์ต
ชอบแกล้งอาร์ตเหรอฮะ
อาร์ตก็เล่นคอมพิวเตอร์อยู่
อืม
ออฟนี่เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเล่นคอมพิวเตอร์ยังไงฮะ
ฮะ
ไหนฮะแล้วเมื่อกี้
อันนั้นลูกคิดครับพี่
เล่นคอมอ่ะเล่นคอมอย่างเงี้ย
พี่ดิด
นี่เขากำลังเล่นคอมอยู่
อ่ะ
อาร์ตอาร์ตเล่นคอมออฟเขามาถึง
ครับ
ยืนค่อมคอมอ่ะแล้วผิวตูดให้อาร์ตดม
อาร์ตเขาเล่าให้ฟังเลยว่าคุณคุณ
คือแล้วทิ้งไว้ซึ่งกลิ่นไปแกล้งเขาขนาดนั้นได้ยังไง
คือว่าจริงๆเรื่องนี้อาร์ตไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะ
เออ
อืม
เพราะว่าออฟก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่อยู่ชัยนาทแล้วแหละเวลาไปบ้านอาร์ต
อ้าว ตาย
ไม่แล้วใส่หน้าเลยเหรอ
มันไม่
เออ
ใส่หน้าเลยเหรอ
ก็มันไม่ว่าอะไร
เอ้ามันไม่ว่าอะไรแล้วไม่คิดว่ามันจะแบบว่ามันว่าไม่ออกเหรอ
มาเพื่อนสนิทกันไงก็ชอบแกล้งกันสนุกสนานใช่ไหมฮะ
สนิท อ่าแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพด้วยว่างๆก็มาเที่ยวบ้านออฟมานอนอยู่บ้านออฟสักสามวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้ว
อ๋อ
ยังจะมาบ่นอีกนะ
ครับ
ว่า
ยังจะมาบ่นไอ้เรื่องนี้อีก
อืม
อ้าวเขาก็
คือ
เรื่อง
เป็นพี่พี่ก็บ่น
คือมานอน มามานอนมานอนบ้าน
นี่มาจากมาจากชัยนาทมันยังมาอีกเหรอนั่นอ่ะ
ก็ไม่รู้สิครับออฟถือว่าบ้านเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
เออ
ถ้าเขามาอยู่ก็ ก็ต้องทน
เออ
ทนรัก
แต่บอกว่าเป็น
ระวังนะครับน้องๆอย่าให้ออฟรักมากนะครับ
อุ๊ยเอาเลือกคนครับพี่
อืม
นี่
หน้าอย่างพี่ไม่เหมาะกับลมของเขาหรอก
รักกันมากขนาดที่บอกว่า เอ่อเจ็บแทนกันได้ตายแทนกันได้เนี่ยผมอยากรู้ว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรไหมครับ
อาร์ตโทรมาบอกว่า บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่อาร์ตชอบแล้วก็คือแบบ
ครับ
ชอบกัน
อาร์ตอาร์ตเคยเลี้ยงข้าวเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดดีกับอาร์ต
ครับ
อืม
แต่พอมาอีกวันหนึ่งเนี่ย เขาเขาแบบไม่มองอาร์ตแล้ว
เอ้า
พออาร์ตคุยด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยวันนี้กินอะไรดีก็แบบรำคาญอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นมีเงิน
ครับ
เออ
ซื้อข้าวกินเองแล้ว
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วอาร์ตก็แบบตามตามไปทุกที่นะจนรู้ว่าเขามีคนอื่น
โอ้
โอ้ย
ย
ก็เลยวันนี้ที่โทรมาหาออฟเนี่ยเพื่อที่จะมาปรึกษาดูว่าจะนัดอีกอีกคนนึงอะไปเคลียร์ดีไหม
ว่า โอ้โหแล้วแล้วออฟให้คำแนะนำเขายังไงครับ
ออฟก็บอกว่าเฮ้ยเราอย่าไปลุยเลยลุยเลยถ้าเกิดว่าเราอ่อนกว่ามันเนี่ยมันจะรู้จะรู้เชิงเรานะ
อืม อ่าให้ได้
อืม
เดี๋ยวคราวหน้ามามันจะมันจะไม่กลัวนะอะไรเงี้ยก็บอกว่า
ครับ
เออ
เออวันนี้ไปเคลียร์ไปเจรจาเฉยมันจะได้เออมีเชิง
พูดดีไว้ก่อน
อ๋
ใช้พูดกัน
ใช่
อ
อาร์ตบอก
ไม่ใช่ใช้ตีกันอันนี้คุณแนะนำไป
อ่า อาร์ตก็เลยบอกว่า เออเคลียร์ใช่ไหมเจรจาใช่ไหมโอเคได้แล้วก็วางไปตัวใครตัวมันเอาก็ไป
อ่า
อืม
ทำงานของออฟอะ
ครับ
อืม
แต่พอตกกลางคืนมา ก็ออฟก็สบายๆของออฟอยู่มีโทรมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์แปลกๆโทรมา
เออ
อืมมาว่าอะไร
บอกว่า สวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
เออ
อืม
แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นเป็นเพื่อนของคุณสุภกรหรือเปล่าคะ
อืม
อืม
เออ
ออฟก็ตกใจอะไรอยู่อยู่ๆทำไมมีโรงพยาบาลโทรมาเขาบอกว่า
โรงพยาบาล
เอ่อคุณสุปกรณ์ตอนนี้เป็นผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ เอ่อมีมีบาดแผลที่บริเวณปอดเงี้ยถูกแทงมา
อืมเอาเอาแล้วทำไงอ่ะ
เอา
แสดงว่าไปมีเรื่องจนได้สิถูกแทงมา
เออ ใช่ออฟออฟเท่านั้นออฟก็คิดคิดว่าเฮ้ยเตือนแบบเตือนเราเตือนนายแล้วอย่างนี้เลยอะ
อืม
ครับ
ทำไมไม่ฟังทำไมไปต้องไปอย่างนี้กันก็แบบตกใจมาก
อืม
ทีนี้คุณป้าเอาไปกับคุณป้าอยู่เขาก็บอกว่า
ครับ
ออฟรีบไปเลยลูกรีบไปเลยลูกเพื่อนเจ็บขนาดนี้
ครับ ตอนนั้นเชื่อยังครับ
ตอนนั้นตอนนั้นก็ค่อนข้างจะเชื่อแต่ว่าคุณป๋าออฟก็ออฟก็สับสนอยู่อะที่ว่าป๋าออฟเนี่ยโทรมาเร่งออฟให้รีบกลับบ้านด่วนเหมือนกัน
เออ เอ้าให้
อืม
บอกว่า
กลับไปทำอะไรครับ
พอดีป๋าไปทะเลมาเนี่ยไปซื้อไปซื้อกุ้งหอยปูปลามาทำบาร์บีคิวกัน
อ้
อืม
กุ้งหอยปูปลา
าวเอาอะดิระหว่างเพื่อนกับบาร์บีคิวนะครับ
ออฟก็เลยแบบ
พูดพูดพูดอย่างกับหนังจักรจักรวงวงอ่ะพ่อหาปูหาปลามาแล้วลูก
ตอนนี้ต้องตัดสินใจนะครับ
กลับบ้านไปกินนะลูกอ่ะ
แล้ว ออฟออฟก็เลยแบบสับสนไงก็เลยแบบไม่ไม่รู้เลยครับยังยังไม่เชื่อใครทั้งนั้นแต่รีบกลับบ้านก่อนเพราะว่า
ครับ อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปโรงพยาบาลเลยเนี่ย
เราก็จะไม่ได้กินกุ้งกุ้งหอยปูปลา
ไม่ ไม่ออฟไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นฮะออฟจะห่วงว่า
อ๋อ
ห่วงกุ้งหอยปูปลามากกว่าเพื่อนดูสิ
ไม่ใช่ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นคือห่วงเรื่องที่ว่าถ้าเราไปแล้วเราโดนโดนแบบมันมีอะไรที่หลอกลวงเราอำเราซะเนี่ยกลับมา
ครับ
อ๋อ
ปุ๊บป๋าด่าต้องรีบกลับบ้านไปก่อนไปปรึกษาป๋าว่าจะไปดีไหมอะไรเงี้ยแต่เล่าความจริงว่าเอ้ยอาเป็นโดนแทงนะป๋า
อืม
อืม
แล้วป๋าเขาฟังดูว่า อ๋อเมื่อกี้ป๋าลองท้องมาแล้วไปดิไปเลยไปเลยก็เลย
<laughs> ป๋าลองท้องมาแล้วเรียบร้อยไป
ห่วงแค่นั้น อยากเห็นภาพเหตุการณ์นั้นไหมครับที่ออฟเชื่อมากเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนคุณมีภาพของเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณเป็นคนทำขึ้นมาเหรอฮะ
เอออะไรอะไรผมไม่ได้ทำนะฮะเผอิญผมขับรถผ่านโรงพยาบาลเห็นออฟวิ่งอยู่ผมก็เลยเอ้ยวิ่งตามไปเผอิญไปได้ภาพนั้นมาด้วยฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอยากเห็นครับอยากเห็นจังเลยครับ
อ่ะ
นะฮะ
ไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตสุปกรณ์
ไอ้นี่ครับตัว
สอน
เป็น
แสบ
เป้าสอนเป้า
เพื่อนซี้ของออฟเอ เอฟ สอง วันนี้ผมจะมาตามหาความจริง ว่าเพื่อนของผมคนนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผมได้หรือเปล่า อย่างที่ปากเขาพูดว่าเขารักผม และผมก็รักเขา เชิญไปชมกันเลยครับ
นี่ครับหลังจากแยกกับคุณพ่อมาแล้วครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
อันนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วครับ